สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ 095-4678770 นะคะสำหรับพระช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ 0612210065 นะคะพี่นะวันนี้นะคะก็ใครปิดพระนะคะ เดี๋ยวหนูจะส่งให้ทุกรายการนะคะพี่นะพระนะน้องยุ้ยจะแจ้งราคาไว้ทุกรายการนะคะพี่นะก็เปิดไปนะคะ บางรายการถ้าพี่แบบสู้ไหวเท่าไหร่นะคะ พี่ก็สวนมานะคะพี่นะอ่ะเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นพระหลวงพ่อกันนะคะ รายการนี้ขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ พี่นะเหรียญนะคะ เป็นเหรียญพระเนื้อเงินนะคะ พี่ๆขาหลวงพ่อกันนะคะ นี่กล้องโฟกัสนะคะ โดดไปโดดมานะ ขอประทานอภัยนะคะ พี่นะ รายการนี้นะคะ หนูเปิดไว้ที่ 6,000 นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกันเนื้อเงินนะคะ หน้าพระคมๆสวยๆนะคะ พิมพ์ติดชัดลึกแบบนี้นะคะ พี่นะ นี่ ด้านข้างเหรียญนะคะ เราจะเห็นว่า <coughs> เป็นขอบมีเส้นเสี้ยนนะ มีเส้นๆนะ เส้นขอบตัดนะคะ นี่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะพี่นะ เป็นพระเนื้อเงินนะคะ โอ้โห เหรียญนี้โคตรจัดนะพี่นะ ผิวนะคะ ดูนะ แล้วก็ดูตัวหนังสือนะ เป็นแท่งคมมากนะคะพี่นะ ห่วงมีคาบปิ้นนะคะใครปิดพระไว้วันนี้หนูจะส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ๆค่ะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินเจ้าสัวนะคะ รายการนี้นะคะ เอา 4,500 บาทนะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะพี่นะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักไลน์หรือโทรมาหาน้องยุ้ยนะคะ พี่นะ โอ้โห มีรอยจานนะคะ มองด้วยตาเปล่านะคะ เราจะเห็นว่ามีรอยจานนะ นี่โอ้โห ผิวสวยมากนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะ หลวงปู่ทวดเศียรโตนะคะ รายการนี้นะคะ เอา 4,000 นะคะพี่นะ และด้านหลังนะคะ เป็นพระครูวิสัยทิมนะคะ หน้าพระนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่นะ ด้านข้างเหรียญนะ เราจะเห็นว่าเป็นเส้นประกบนะคะ แล้วก็เส้นขอบตัดนะคะ ชัดเจนนะคะ นี่ตัวหนังสือเป็นแท่งคมเลยนะคะ พระครูวิสัยทิมนะ ตาจมูกปากนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ พี่ๆขานี่ด้านหน้านะ เจาะมาเป็นคาบปิ้นนะคะ คาบปิ้นนะคะสำหรับพระรายการนี้นะคะ นี่น้องยุ้ยเอา 4,000 นะคะ รายการนี้เอา 4,000 นะ นี่บัวสวยๆนะคะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เอา 4,000 นะพี่นะ เนื้อเงินลงยานะคะพี่นะเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ หน้าพระสวยๆนะคะ ด้านหน้านะเจาะจากด้านหน้าเราจะเห็นว่ามีคาบปิ้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะเป็นเส้นขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะพี่นะ มองด้วยตาเปล่านะ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมแล้วก็ตรงนี้นะมีเนื้อเกินด้วยนะคะน้องยุ้ยขาย 4,000 นะพี่นะ รายการนี้ราคาเบาๆบางๆนะคะพี่นะ เสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ รายการถัดมานะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้หนูเปิดไปที่ 5,000 นะพี่นะ ถ้าใครสนใจนะสู้ไหวเท่าไหร่นะพี่นะลอง add ไลน์นะ หรือว่าสวนมานะพี่นะ หลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้นะคะเป็นห่วงมีค่าปิ้นนะ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมนะคะ หน้าพระตาจมูกปากนะ จุดนะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะพี่นะบ่านะคะ หลวงพ่อท่านนะคะ มีจุด3จุดนะ สักครู่นะคะ นี่เราจะเห็นว่ามีจุดตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อเกินนะคะ พี่ขาเนื้อเกินนะ3จุดนะคะ ตรงบ่านะ1 2 3 ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวขอไข่นะคะ ก็หัวน่าจะใหญ่กว่าปกตินะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ขอบนะจะไม่ชิดนะ หางเลข6จะไม่ชิดขอบนะ ตัวหลังเนี่ยหางเลข6ชิดขอบนะคะ พี่ขา รายการนี้นะคะ หนูเปิดไว้ที่ 5,000 นะพี่นะ คือราคาเบาๆบางๆแล้วนะ 5,000 นะเอาจริง 5,000 นะ รายการถัดมานะคะ ยอดธงอยุธยานะคะ พระสมัยโบราณนะคะพี่นะ หน้าพระนะเป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อชินเงินนะพี่นะ พระเป็นเนื้อเงินนะคะ แล้วดูมีคราบกุความเก่านะคะ สวยๆนะคะ ยอดธงอยุธยานะ เอา 3,000 นะพี่นะ ยอดธงอยุธยานะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะคะ โอ้โห พระเก่าแก่มากนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ นี่นะคะ มานะคะ ก็ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นจอบนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้ โอ้โห สวยมากนะคะพี่นะ เอา 3,500 นะคะ หน้าพระนะคะ คมๆ สวยๆนะคะ ผิวนะ มันจัดนะคะพี่นะ ลวดลายของสังกตินะคะ จีวรนะ ซอกคอพิมพ์ลึกๆแบบนี้นะคะ ตรงซอกคอนะคะ เราจะเห็นว่ามีเนื้อเกินด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวนะ กล้องหนู โดดโฟกัสนะพี่นะ อ่ะ เนี่ย ถ้าหนูส่องให้ดูแบบเนี้ย พี่จะเห็นว่า พิมพ์ลึกนะคะ ตรงซอกคอเนี่ยลึกนะคะพี่นะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่ แล้วก็ หน้าพระนะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการนะคะมเหสวนนะคะพี่ๆนะรายการมเหสวนรายการนี้นะคะหนูเอา 3,000 นะคะ <coughs> นี่นะคะ พระพิมพ์ลึกๆสวยๆนะคะพี่นะคราบความเก่านะคะสวยงามชัดเจนนะคะเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะวัดพญาตนะคะรายการนี้นะคะเอา 2,000 นะคะพี่นะ นี่ด้านหลังเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะคะ เราจะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมเลยแล้วก็เหรียญนะคะพื้นผิวเหรียญนะเรียบตึงนะคะแล้วก็ มีสาสนิมแดงขึ้นนะคะพี่ๆนะ ด้านข้างเหรียญนะคะก็จะเป็นเส้นขอบตัดนะคะ มองด้วยตาเปล่าสวยงามชัดเจนนะคะรายการนี้หนูเอา 2,000 นะ นี่หน้าพระคมชัดลึกสวยนะคะรายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะวัดคงคารามนะคะรายการนี้หน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ๆคะเอา 1,500 บาทนะคะพี่นะห่วงนะคะเราจะเห็นว่าเป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่นะเป็นห่วงเชื่อมนะคะด้านหลังยันเนี่ย อักขระนะคะชัดเจนนะสวยงามนะ นี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะพระครูวิราชแดงนะคะรายการนี้นะคะหน้าพระเหรียญสวยมากนะคะพี่นะเราจะเห็นว่ามีคราบขี้ตะกันนะคะขึ้นอยู่ตรงซอกองค์พระเต็มไปหมดเลยนะคะเลี่ยมกรอบกันเหงื่อกันน้ำให้แล้วเป็นอย่างดีนะคะรายการนี้หนูเอา 1,500 บาทนะคะพี่ๆนะตัวหนังสือเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นแท่งคมเลยทีเดียวนะคะอายุครบ 82 ปีนะคะออกปี 03 นะคะพระครูวิราชแดงนะ นี่ด้านหลังนะคะสวยงามชัดเจนนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระนางพญานะคะพิมพ์เข่าตรงนะคะพี่นะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะนางพญาเอา 1,500 บาทนะคะพี่นะพระเก่าๆนะคะสวยๆนะ นี่นะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ รายการนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ รายการถัดมานะคะ รายการที่2นะคะพี่นะบ้านนี้ได้มา2องค์นะคะพี่นะก็เข่าตรงเหมือนกันนะคะพิมพ์เดียวกันนะ นี่อยู่ในกรอบพลาสติกโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะหน้าพระพิมพ์สวยๆนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น เกศชโยนะคะ7ชั้นนะคะพี่นะอกตันนะคะรายการนี้นะคะมีลงชาติแล้วก็ลงทองด้วยนะคะเอา 1,500 บาทนะคะพระสมเด็จเกศชโยนะคะด้านหลังเนี่ย เราจะเห็นว่าเป็นรอยแตกลายงานะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ <coughs> ด้านข้างนะก็จะเป็นรอย เหมือนเนื้อขนมตุบตับเลยนะคะที่เราเห็นนะ พิมพ์พระลึกๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่นะรายการถัดมานะคะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการนี้นะคะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะคะพี่นะเอา 1,700 บาทนะคะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะ นี่พิมพ์ ตัวหนังสือติดชัดนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะโอ้โหดู ลวดลายนะคะ นิ้วมือนะคะหน้าแข้งนะใบหูนะคะติดชัดนะคะรายการนี้นะคะพี่นะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่มั่งคั่งนะเอา 1,700 บาทนะคะรายการถัดมานะคะก็จะเป็น ชินราชนะคะชินราชนะนี่ รายการนี้เป็นเนื้อนวะนะคะพี่ๆขาโอ้โหผิวเนี่ยไฟวิ่งวิ่งเลยนะอยู่ในกรอบนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะชินราชนะคะรายการนี้หนูเอา 1,500 บาทนะคะพี่ๆนะ ก็ใครสนใจนะก็โทรมาหาน้องยุ้ยนะหรือว่าแอดไลน์มานะคะพิมพ์หน้าพระ สวยๆนะพี่นะตรงกรอบเนี่ยอาจจะแบบเก่านิดนึงนะพี่นะแต่ดูหน้าพระนะคะนี่เรามองเข้าไปข้างในเราจะเห็นหน้าพระ ติดชัดลึกนะคะพี่นะ นี่ บัวนะคะกีบชัดเจนนะรายการถัดมานะคะหลวงพ่อทานะคะรายการนี้หลวงพ่อทานะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทานะพิมพ์2หน้านะคะพี่ๆนะอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะคะเอา 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระมเหสวนนะคะมเหสวนนะมี2องค์นะพี่นะรายการนี้เอา 1,500 บาทนะคะ นี่รายการนี้จำง่ายๆนะพี่นะสำหรับมีห่วงนะคะมีห่วงเอา 1,500 บาทนะเมื่อสักครู่นี้ไม่มีนะคะเมื่อสักครู่นี้ไม่มีนะคนละองค์นะคะ รายการถัดมานะคะหลวงปู่สุขนะคะรายการนี้นะคะก็จัดโปรให้นะคะหลวงปู่สุขรายการนี้หนูเอา 1,200 นะคะ นี่ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่นะวัดบางกระพร้อมนะคะหน้าพระรายการนี้นะคะมีก็สึกหรอบ้างนะคะผ่านการใช้งานนะคะก็ อายุครบนะคะ77ปีนะคะของหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อคงนะคะรายการนี้นะคะเอา 1,400 บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อคงนะนี่ หน้าพระผ่านการใช้งานนะคะมีสึกหรอบ้างนะคะ ห่วงตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าเป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่คะ ห่วงเชื่อมนะ พระสวยนะคะตายังชัดเจนอยู่เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จวัดระฆังนะคะเอา 1,000 นะพี่นะมี2รายการนะคะรายการที่1นะคะรายการที่1ใครปิดนะคะแจ้งมาด้วยนะคะรายการที่1หรือรายการที่2นะแล้วก็แคปรูปมาด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีไลน์นะคะรายการนี้เป็นรายการที่2นะคะก็อย่างที่หนูบอกนะคะว่าจัดโปรให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นรอย ยุบยับย่นนะพี่นะมีแตกหักซ่อมนะคะพี่นะมีแตกหักซ่อมนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะหลวงพ่อปานรายการนี้นะคะก็จะเป็น ขี่วานอนนะพี่นะหลวงพ่อปานขี่วานอนเอา890นะคะเอา890นะ รายการถัดมานะคะเป็นทรงครุฑนะคะพี่ๆขาเป็นทรงครุฑนะหนูเอา890บาทนะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะคะหน้าพระเป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะพี่ๆขาเป็นเนื้อกระไหลเงินนี่ตัวหนังสือนะเป็นแท่งคมเลยทีเดียวเอา 1,000 บาทนะคะสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะคะ นี่ออกปี07นะคะพระสายอีสานนะคะจังหวัดสกลนครนะอันนี้หนูมีโอกาสได้ไปกราบไหว้ท่านนะคะ ก็ได้ไปเที่ยวนะที่วัดแล้วก็พิพิธภัณฑ์ที่แสดง ของใช้นะแล้วก็ หลากหลายรายการของพระอาจารย์นะคะก็ พระสวยนะคะดูนะดูหนังสือเป็นแท่งคมเลยนะคะก็ คิด 1,000 บาทนะคะพี่นะเอา 1,000 บาทนะคะรายการถัดมานะคะพระปิดตาหลวงพ่อทับนะคะเนื้อเมกสิทธิ์นะคะรายการนี้นะคะพี่นะเอา890 บาทนะคะ นี่ด้านหลังมีรอยจานด้วยลวดลายนิ้วมือนะคะนี่ ติดชัดลึกนะคะเอา890นะคะรายการนี้นะถัดมานะคะเป็นเหรียญโชคดีนะคะหลวงพ่อเกษมนะคะรายการนี้เอา800 บาทนะคะเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อโตขอโทษนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะ2460นะคะรายการนี้หนูเอา800บาทนะคะ นี่นะคะเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อไปนะคะสายเหนียวฝั่งทนนะ นี่เอา700นะคะเหรียญหลวงพ่อไปนะด้านข้างเหรียญเราจะเห็นว่าเป็นเส้นประกบนะคะสวยงามชัดเจนนะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะเอา700บาทนะรายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะรายการนี้นะคะเอา750บาทนะหน้าพระนะคะเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะด้านข้างเส้นขอบตัดสวยงามชัดเจนเลยทีเดียวนะคะด้านหลังนะ นี่ เอา750บาทนะคะรายการถัดมาหลวงพ่อโตนะคะวัดพนัญเชิงนะคะหน้ากากทองคำนะคะ หน้ากากทองนะพี่นะหน้ากากทองนะ รายการนี้ เอา800นะคะเอา800นะ ถัดมานะคะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะแม่ชีบุญเรือนนะ เอา700บาทนะคะเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะรายการนี้ราคานี้พร้อมส่งทุกรายการนะคะพี่ๆนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เก็บปลายทางนะคะหนูไม่ได้คิดค่าบริการเพิ่มนะ นี่ตัวหนังสือนะเป็นแท่งโค้งเลยทีเดียวนะคะถัดมานะนี่ เหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะ เอา690บาทนะคะเอา690นะเส้นประกบสวยงามชัดเจนนะหน้าพระนะคะพิมพ์ติดชัดลึกสวยๆแบบนี้นะคะรายการสุดท้ายนะคะปิดตาข้าวต้มมัดนะเอา800นะคะพระปิดตาข้าวต้มมัดนะ นี่รายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะเราจะเห็นว่าตรงนี้มีรอยจานนะคะรอยจานบางๆนะ ก็ใครสนใจนะคะทักไลน์หรือโทรมาหาน้องยุ้ยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะ ช่องยุ้ยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยเองนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ